ผมจะแนะนำวิธีล็อกการโอนเติมจ่ายเงินออกจากบัญชีบนแอป ttb touch ฟีเจอร์แสดงบัญชีบนแอป ttb touch เป็นฟีเจอร์ที่เราใช้ดูข้อมูลบัญชี หรือการทำรายการโอนเติมจ่ายเงินออกจากบัญชีบนแอป ttb touch เมื่อเราปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี จะไม่สามารถทำรายการโอนเงิน เติมเงิน จ่ายเงินออกจากบัญชีบนแอป ttb touch ได้ จะช่วยให้บัญชีผู้ใช้งานปลอดภัยยิ่งขึ้น ท่านสามารถเลือกบัญชีและปิดเปิดฟีเจอร์นี้ได้ด้วยตนเองผ่านมือถือ มาดูวิธีปิดเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีบนแอป ttb touch ผ่านมือถือได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ธุรกรรมที่ไม่สามารถทำได้เมื่อทำการปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีแล้ว ธุรกรรมขาออกผ่านแอป เช่น การโอนเงินภายในและระหว่างประเทศ การเติมเงิน การจ่ายบิล การสแกนเพื่อจ่าย การตั้งรายการทำธุรกรรมล่วงหน้า การถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านตู้ ATM ธนาคารทหารไทยธนชาต และการถอนเงินผ่านตัวแทนธนาคารทหารไทยธนชาต เช็คประวัติการทำรายการ เช็ครายละเอียดบัญชีเป็นต้น ธุรกรรมหลักที่ยังสามารถทำได้เมื่อปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีแล้ว ธุรกรรมขาเข้า เช่น การรับเงินเข้าบัญชี การรับเงินด้วย QR Code การฝากเงินเข้าบัญชีที่ตู้ฝากเงินอัตโนมัติหรือสาขา ถอนเงินด้วยบัตรเดบิตผ่านตู้ ATM และถอนเงินที่สาขา เช็คให้ชัวร์ก่อนปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี เนื่องจากการเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีต้องยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้า มาดูขั้นตอนการตรวจสอบว่าท่านสามารถยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้า ในการเปิดฟีเจอร์นี้ได้หรือไม่ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยครับ ที่หน้าจอหลักให้ท่านเลือกเมนูอื่นๆ ที่หน้าจอเมนูอื่นๆให้ท่านเลือกการตั้งค่า ที่หน้าจอการตั้งค่าให้ท่านเลื่อนดูหัวข้อความปลอดภัย และดูที่การยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า ถ้ามีข้อความคุณสามารถใช้งานการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าได้ ก็แสดงว่าท่านสามารถเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีด้วยการสแกนใบหน้าได้ ขั้นตอนการปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี ที่หน้าจอหลัก ttb touch ให้ท่านเลือกเมนูอื่นๆ ที่หน้าจอเมนูอื่นๆ ให้ท่านเลือกเมนูการตั้งค่า ให้ท่านใส่รหัสผ่าน 6 หลัก ที่หน้าจอการตั้งค่าให้ท่านเลื่อนดูหัวข้อบัญชีและบัตร และเลือกการจัดการบัญชีเงินฝาก ที่หน้าจอจัดการบัญชีเงินฝาก ให้ท่านเลือกบัญชีที่จะปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี ให้ท่านปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี หลังจากเราปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีที่หน้าจอหลัก ttb touch เมื่อเรากดเมนูเติมเงิน หน้าจอจะแสดงข้อความไม่สามารถใช้บริการนี้ได้ ขั้นตอนการเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี ที่หน้าจอหลัก ttb touch ให้ท่านเลือกเมนูอื่นๆ ที่หน้าจอเมนูอื่นๆ ให้ท่านเลือกเมนูการตั้งค่า ให้ท่านใส่รหัสผ่าน 6 หลัก ที่หน้าจอการตั้งค่าให้ท่านเลื่อนดูหัวข้อบัญชีและบัตร แล้วเลือกจัดการบัญชีเงินฝาก ให้ท่านเลือกบัญชีที่ต้องการเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี ให้ท่านกดเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชี จะเข้าสู่หน้าจอยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า จะมีข้อความหนังสือยินยอมให้ธนาคารเก็บใช้เปิดเผยข้อมูลทางชีวภาพ ให้ท่านเลือกยินยอมเสร็จแล้วกดถัดไป จะเข้าสู่หน้าจอการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า ข้อแนะนำในการถ่ายภาพยืนยันตัวตน ให้ถอดแว่นตาหน้ากากอนามัยและหมวก อยู่ในที่มีแสงสว่างเพียงพอและระวังไม่ให้ย้อนแสง จัดใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ให้ท่านกดเริ่มถ่ายภาพ ให้ท่านเริ่มถ่ายภาพใบหน้าโดยทำตามข้อความที่ปรากฏบนกรอบ เช่น ให้กระพริบตาหรือพยักหน้าเป็นต้น จนถ่ายภาพใบหน้าสำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีบนแอป ttb touch ท่านสามารถทำรายการโอนเติมสแกนจ่ายบิลได้ตามปกติ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีปิดเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีบนแอป ttb touch เมื่อเราปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีจะช่วยให้บัญชีผู้ใช้งานปลอดภัยยิ่งขึ้น จะไม่สามารถทำรายการโอนเงิน เติมเงิน จ่ายเงิน สแกนจ่ายบิลออกจากบัญชีที่ทำการปิดฟีเจอร์นี้ได้ ท่านสามารถเปิดฟีเจอร์แสดงบัญชีโดยวิธียืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้า ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ